When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence I'll be.
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับก็อยู่ในเกมเศรษฐีของเซิร์ฟไทยครับ เป็นกิจกรรมจี้เครื่องรางครับเป็นจี้เก่าเข้ามาอีกแล้วครับ เป็นการรวมจี้เครื่องรางเมเปิลครับสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวครับ ซึ่งใครที่ไม่มีจี้อะไรก็สามารถหาได้จากในอีเวนต์นี้เลยครับ ซึ่งที่ผมไม่มีก็จะมีแปลนกับลูกแก้วแห่งวังวนครับนอกนั้นมีเกือบครบทุกอันแล้วครับมีครบหมดแล้วครับ ที่ขาดก็ขาดอยู่แค่สองอันนี้ครับส่วนหมวกไล่ล่าผมไม่เอาครับก็ก่อนที่เราจะไปรวมจี้กันครับก็มาเปิดลูกบาศก์เพชรกันก่อนเลยครับซึ่งได้มาจากการเล่น ชนะคูณสองครับก็มาเปิดกันเลยว่าจะได้กี่เพชรครับ เปิดออกมาแล้ว เป็นห้าสิบเพชรครับก็โอเค ก็ผมไปสุ่มจี้ข้างล่างมาครับก็ได้มาแล้วครับเป็น จี้เมเปิลสีเขียวครับซึ่ง คลิปที่ผมอัดไปครับมันดันเสียครับก็เลยไม่มีคลิปเอามาให้ดูกันครับ ก็เลยขอเอามาให้ดูตอนที่อัปเกรดจี้ข้างล่างกันเลยครับ ผมอยากได้แปลนคิตตันกับลูกแก้วแห่งวังวนครับที่ไม่มีครับก็ได้สีเขียวมาก็ตอบโจทย์เลยครับจะได้รวมหาจี้นั้นได้เลยครับ เพราะจี้แปลนกับจี้ลูกแก้วมันจะอยู่ในสีเขียวครับ ส่วนสีอื่นผมมีครบหมดแล้วครับที่อื่นครับ โอเคครับแล้วก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการรวมจี้ข้างล่างกันเลยครับ ขอเป็นลูกแก้วแห่งวังวนหรือก็แปลนก็ได้ครับลูกข่างไม่เอานะ รวมไปแล้ว สุดยอดครับผมเป็นจี้ที่ผมยังไม่มีครับเป็นลูกแก้วแห่งวังวนรุ่นคริสตัลครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษครับสวยเลยครับเป็นโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับได้ท่องเที่ยวรอบโลกเมื่อจ่ายค่ามาซังเสร็จแล้วครับ ก็ผมขอเอาจี้นี้มาอัพให้เต็มเลยครับซึ่งมันเป็นจี้ที่ผมยังไม่มีครับ ก็เสียดายมากเลยครับจี้ที่ผมไปสุ่มตอนเปิดกล่องดองครับ คลิปดันเสียครับก็เลยได้มาแค่นี้ครับคลิปอาจจะสั้นหน่อยครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้ครับผมยังไม่เสียเพชรเลยครับยัง สี่ร้อยยี่สิบสอง เพชรเท่าเดิมครับ ก็มาอัพให้เต็มเป็นบวกเจ็ดไปเลยครับ ก็บวกห้าไปแล้วครับตอนนี้ครับ ก็หวังว่าในอนาคตจะได้ใช้จี้ตัวนี้ครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับก็จบด้วยการบวกเจ็ดของจี้ข้างล่างตัวนี้ไปเลยครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์และปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดปุ่มกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนจาก YouTube ครับ ซึ่งถ้าไม่กดปุ่มกระดิ่ง YouTube มันจะกดยกเลิกสับให้อัตโนมัติครับ